อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะคะว่า ปีนี้ไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าครบทั้ง สาม องค์ประกอบอย่างแรกเลยก็คือไทยตอนบนมีฝนมากกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็ตกต่อเนื่องนะคะ ลมชั้นบนที่ระดับความสูงประมาณ สิบ กิโลเมตรมันเปลี่ยนทิศเป็นลมฝั่งตะวันออกแล้วค่ะ ส่วนลมชั้นบนที่อยู่ความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็เปลี่ยนทิศนะคะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ปริมาณฝนภาพรวมปีนี้จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปีที่ผ่านมาประมาณร้อยละสิบนะคะ ส่วนเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ อาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงได้ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบน โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานที่เจอภัยแล้งซ้ำซากนะคะ ส่วนสิงหาถึงกันยายนนะคะ เป็นช่วงที่ฝนตกชุกหนาแน่น แล้วก็จะมีความเสี่ยงที่จะเจอพายุหมุนเขตร้อน ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งนะคะ คาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนเข้าสู่ไทยประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูก โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน